ขึ้น
คอยขึ้นมาคอยขึ้นมา
เออ
เออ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 
มึงจอดที่ก่อนมึงขึ้นมาใส่ยัง
บอสถึงได้แน่คนทำขึ้นเนาะ
เออ
นั่งตึงๆเลย
ต้องอยาก
ให้เขาขับเลยไปแย่
บ่บ่บริญญาดอกโชเฟอร์เขารับ
ให้เส้นชาตินะ
บ่โอ้ยลูกชายขับบ่คือดอกบ่คือบ่คือ ลูกชายขับบ่คือแต่ขับยังไงยังบ่ขับเดีย
ทีมงานครูชาติแล้วก็พ่อวาลินนะคะนี่
ว่า แต่ขับ
แล้วก็นะ
แต่ขับยังไงยังบ่ขับเดีย โยกเขาเด้อ ว่าไม่ใช่โยกข้างที่ โยกโยกเขาในเออ เออข่อยบ่ลงไปดอกนะ
เจ้านั่งตะข้อตะลูก
อ๋อมันคือสั่งใหม่ครับ
ไปเลยไปเลย
ท่านเดี๋ยวมัดขาเลย
สั่งใหม่ บ่สมศักดิ์ศรี ก็จะว่าโอ้ได้สั่งใหม่มาจากไหน
มามัดขา
อ๋อใกล้ พี่เข้าไป
ขึ้นรถจะไปเนาะบ้านน้องขวัญใจ หาวนี่หาวเนาะ
เออ นี่อย่างมันจะเป็น
บ่ทันได้สตาร์ทเลย
โอ้คุณเจอกันทีครับ ที่รถเหมือนแกสตาร์ทมากก็บ่เป็นอย่างไร ฮึ
แม่นบ่ล่ะ
มันแม่นมาแล้วไปไง
ก็ขี่มาบางหันเอง ก็ขี่มาจอดบางนึงนี่เองแต่ไป
ที่ว่าเจ้าไม่มีรถเป็นอย่าง
แม่นบ่ล่ะอ้วน
อะไร มันเคยเป็นอย่างไรที่ไม่ดี ไปเสียค่าไว้ที่ว่าแต่ว่ามันจะไม่
โอ้มันใจเกี่ยวทำไมมันปุ๊บเกี่ยวมาเลย ลงมาลงนี่
โอ้ยมาพันมาพันเลยเจ้าเพิ่มไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็มีพวงมาลัยนะคะนี่ บ่ต้องใส่ชุดงามดอกไปจังซี่เลยค่ะนี่ หืม ฝึกน้องน้ำมูขึ้นรถไปด้วยค่ะ เอ้ยเร็วๆอีป๊อ เอ๊ะเอ๊ะง่ายเง่าเลยเด้อค่ะนี่
ไปเจาะเขาเอาไปบ้านก่อน
โอ้ย
นี่นะครับเว้ย
ยืนดีๆยืนดีๆ ไปแล้วพ่อวาลินเป็นคนขับรถนะคะวันนี้ อ้วนถูกตะข้อนั่งขึ้นถ่ายกัน มือหน่อย ปัง อาบน้ำแล้วแต่ไม่ได้ทาแป้งเลยไปในชุดหนังเลยค่ะ โอ้ยกระตากระตาควายโอ้ย
ทุกคนผู้ใดรู้ แต่ความเงียบไปเรื่องมันหากินน้ำ
กินน้ำโคกนะ เฮ้ยทีมงานมุนอีปุยค่ะมื้อนี้
เพื่อให้ครับครับ
มีเกียร์ก็บอกกินมากระเป๋าน้ำเงินนะพี่
อยู่ไหน ฮัลโหลจ้า เบือไผแม่ขวัญใจแม่นบ่นี่ โอ้กำลังออกไปจ้า จ้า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  เอ็ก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  อ้าวอ้าวตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ค่ะ กำลังหอดหนาศูนย์จันทร์ ขอบคุณต้องล็อกขาหลังด้วยนะคะแต่ไม่ได้ผูกขาหน้าค่ะ ผูกตั้งแต่ข้อ ก็อาศัยเพื่อนๆนะคะ ช่วยช่วยกันนะคะ พอเตือยแน่ผู้ชาติแน่พอวาลินแน่ค่ะ เพื่อนๆที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ ที่เลือกจัดกันก็ช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะ
เอาเอาน้อย
แป้งก็ไม่ท่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
ดังตาผู้บ่าวท่าเป่งแล้วผู้สาวท่าเป่งแล้ว
ไม่ต้องท่าดอก ทำนี่กันรอแล้วครับ เออผู้สาวท่าแป้งเนาะ
ๆอืม
เอา นี่ นาน
นี
นั่นนั่นอย่าหยอก่กันกินกินกิน
ปวดปวดปวดจุบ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 เออ
เออ
สุขภาพแข็งแรงเด้อนะโมว่า
เอา
ขอบคุณค่ะ คนแรกเลยนะคะเนี่ย
มากินก่อนหมู่เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนแรก
เพราะว่าพอควรติดธุระครับ เขาเลี้ยงแล้วขนมแล้ว
เขาเลี้ยงแล้วเล่งเล่งอันเล่งเข่า
แบ่งกันกินค่ะขวัญใจกินด้วยกัน
กินตั้งลำไม้แต่โม่จะกินยังสัตว์เว้ยตั้งลำไม้นี่
ขวางน่องอยู่
นี่วันนอกให้นะ วันผู้สาวเนี่ยบน
ขาเพิ่นแม่เอ้ยมึงหุ่นเพิ่นแม่ค่ะนี่
เออกินเออเอานี่
สูงกว่าพี่ละบัดนี้
กินสะอาดสะอาดเออ
ยังว่า
อยากแต่เองแต่เอง
อย่าไปแย่งน้องอย่าไปแย่งน้องให้น้องกินให้น้องกินน้ำ
ทำใจสูงกับซ้ำน้ำมูกเลย สั่งนี้
สูงเพราะว่าต่างเพิ่นข่าว
ปีหน้า ปีหน้าก็แซงนะ ปีนี้เกือบแซงปีหน้าแซงแท้ๆ
แต่ว่า
ความสูงแต่ความหนา
กับบ่ปานใดเออเพราะว่าความสูงได้
อืมความหนาบ่ได้เลย
ความหนาบ่ได้
คนละคนละคนส่วนเลย
เออลางคนก็อ้วนสูงลางคนก็อ้วนเตี้ย
นี่ขวัญใจอุตส่าห์ปะแป้งแต่งตัวนะคะ ติด
แล้วแต่งล่อแต่งตัวล่อผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวมาแบบเป็น ชุดหนังเลยค่ะดิ
กิ๊บน้อย
วันเกิดคือวันเกิด
นะโมมาแบบชุดหนังเลย สวัสดีค่ะแม่ออลี่
ๆหน้าเหมือนกันไหมเนี่ย
เออลุงคู่กันเบิง
เพราะว่าเขาเป็นเนื้อคู่ต้องหน้าเหมือนกัน
แม่แม่บอกว่าขอให้น้องขวัญใจสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่มีจากโฆษณารออยู่ค่ะกำลังมาค่ะแม่ออลี่
ไปว่าอยู่แต่แกเจ้ามัน เป็นยูเบอร์ว่าพานดอก
ขอบคุณแม่แม่นะคะ ที่ไม่ข้ามโฆษณา ไม่เกี่ยวกับได้ค่าขนมจากลูกไส้นี่แหละค่ะนี่
ไอ้
ขอบพระคุณมากๆเลยจ้าเป็นค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนนะคะนี่
ไอ้บ่ป้อนดอกเกียร์ถิ่มเลยว่า เออไอ้ไอ้ไอ้ผู้สาวกินน้ำเออยังอยากกินไหม
สวัสดีค่ะคุณแม่สุมาทำไมไม่จับ
เย็นเพิ่นเนี่ยว่าไม่แน่เน่าได้ลูก เดี๋ยวหวงกิน
พี่นโม เขามา ร่วมนะคะ
กินก่อนค่อยหมอบพวงมาลัยบ่ได้เอามา
สะดวกมาวันนี้
<laughs> บ่ได้ใส่แล้ว
พี่นโมนะคะข้อความ
แล้วนี่ก็รอแหละครับแม่แม่
เอารอแบบเป็นแม่นจักเทื่อนี้ว่าซั่น
หกตุลานะคะแม่แม่เรียนเชิญแม่แม่มาร่วมงานวันเกิดลูกนะคะ
<laughs> ปะปางาเจ้าถึงกับไผ
น้องขวัญใจต้อนรับด้วยบุฟเฟ่เล็กๆนะคะ อย่างอบอุ่นค่ะ มีพ่อวาลินนะคะนี่ พอคือบ่ท่าแป้งเนาะว่าซั่น
เป็นอยู่เป็นอยู่มือแรกมือแรกเรามาขี่สร้างฟ้าเลน <laughs> แต่ว่าสร้างหูใจเรา
พ่อวาลินขับรถมาให้ค่ะนี่แล้วก็พอชาติ
เออสร้างหูใจเราอยู่
พอควันหงาค่ะนี่
ขอจุ๊บหน่อย
เอาจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวคอยทักทายคนได้ไหมกินก่อนไหม
เนาะยายเฝ้าหยอกกัน
บ่ไปใส่ดอกมัดจำไว้เลย <laughs> เอาคะแนนมัดจำไว้เด้อมื้อนี้
มีตัวกินให้พร้อมกัน จ้า ค่าดองเสียนหาว่าซ่านเบยเบยแม่จะโอนไปให้พันห้าเด้อมาเลย
รถบ่ได้ให้ที่แสนหานี่
ลูกสะใภ้หนึ่งไพ่ที่เหลือ ค่าลูกพับจ้าค่ะนี่ ตอนกินด้วยกันค่ะนี่
กินก่อนเพื่อนเลยกินก่อนหมู่พี่ๆเลย
อืม อ่อนอ่อนแล้วอ่อนผู้บ่าวแล้ว
ค่ะแม่สีสวัสดีค่ะน้องโยสวัสดีค่ะพ่อเอกน้องขวัญใจพี่นโมอร่อยกันนะคะเด็กๆอร่อย
กินอิ่มก่อนจังสิมีกำลังอันหมอบพวงมาลัยให้น้อง
ขวัญใจแค่แค่กินพี่นโมอ้าวกินอะไรกินโชว์ อร่อยไหม
<laughs>
หวานอร่อยไหม
บ่ต้องกินอย่างเดียวเอาเอาเอา
คุณแม่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่มเติมสามร้อยคะแนนนะคะนี่
เออ
ขอบคุณค่ะ รวมเป็นสามพันสามร้อยนะคะนี่
เอาเดี๋ยวพ่อป้อนให้ยังน่ะ
Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
รู้ว่า เออ โอ้ย
ขอให้น้องขวัญ
จับ
ท่านเลี้ยวติจักแล้ว
Happy birthday
Day to
โอ้ยแล้วแล้ว
you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
To you อ่ะนะโมเป่า
อ่ะนะโมเป่านะโมเป่า
เป่า เป่า
จับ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 
ไหนจับตรงไหน
เป่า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 เบิ้ง
จับจับนิ่งไว้จับจับจับเออ
ยันป้า ขอให้น้องขวัญใจสุขภาพแข็งแรงนะคะ โตเป็นสาวเร็วๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณได้นะเออขอบคุณครับ
บางคนหุ่นสูงขายาวยาว
สูงกว่าพี่นิดหน่อยแต่ไม่อ้วนเท่าพี่นโม
เออ
พี่นโมอ้วนกว่า
จ้าน้องขวัญใจน่ารักมากเลยมาส่งพี่ชายอีก
ไปกับเขานะขวัญใจอยู่กับพี่นี่แหละนะ เดี๋ยววันไหนไปทำมีเวลาเดี๋ยวนะคะไปออนทัวร์บ้านกันค่ะ
เดี๋ยวเขาขึ้นก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหาตัวไปแล้ว
โอ้ยสร้างสำลีดาวฮอตซีอยู่แล้ว ได้หาโตเลยสั่งเลย ได้หาโตเลย
ยกขาขึ้น
ผู้สาวมาส่งผู้บ่าวขึ้นรถครับ
ไปไปกันสร้างเลย
ไปงานช้าง